สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเก็บสตรอเบอรี่กันจ้า โอ้ย ยังเต็มอยู่คือเก่าล่ะจ้า แดงๆ โอ้ มันสีบ่งามเลยนะ แต่ว่าลูก โอ้ย แม่ มันสุกมากเลยจ้าช่วงนี้ สุกมากๆ เลย ลูกใดมันบ่งามเฮาก็บ่เอา เก็บได้ ได้หลายเติบแล้วจ้า เก็บต่อไป เก็บ ลูกงามๆ กล้องบ่ค่อยโฟกัส ลูกนี้งามงาม หวานหวานจ้ะ โอ้ย เรื่องนี้เน่าตัวนี้ ลูกนี้ ลูกนี้ก็งาม มันสิแดดแหน่จักหน่อยเด้อ แดดส่องจ้ะ แดงหลายหลาย สะออนนะจ้ะ แดงคักแดงแน่บ่จ้ะ ถ่ายไกลหลายกล้องก็บ่โฟกัส ลมเบิ่งแน่ กลุ่มนี่แหม แดง โอ้ย เน่า เบิ่งเห็นก้นมัน เน่าอีกเด้เนี่ย เห็นบ่ เฮ้ย เฮาก็เลือกเอาแต่ลูกใดมันดีเนาะ เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆ ลูกงาม ลูกบ่งามจ้ะ มันสิเริ่มวายแล้วแหละ มันน่ะ มันเน่า ก้นมันสิบ่ค่อยงามอะจ้ะ แต่อย่างอื่นมันก็งามอยู่ วันนี้ลูกแดงเต็มเลย แต่ว่ามันของน้อยๆ เป็นลูกน้อยๆ จ้ะ ลูกบ่ใหญ่ อุ้ย งามบ่จ้า แดงอย่างงามเลย มันเน่า โอ้ ถึงลูกเน่า ลูกนี้ตาฮัก ตาฮัก ลูกน้อยๆ ลูกน้อยๆ สองลูก ช่วง โอ้ เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ แดด แดด แดดยังดี กล้องบ่ค่อยโฟกัสแหม มันเหี่ยวจ้ะ มันเหี่ยว ลูกใหญ่คักนี่ ยังไงเลยลูก แดดส่องเลยเด้อจ้ะ ทั้งแดดทั้งฮ่มแน่ เอ้า มันเหี่ยว มันเหี่ยว เฮาก็บ่เอาแล้วเนาะ นี่ ลูกใหญ่อยู่นี่ พุ่มสุดท้าย สิกลับบ้านแล้วจ้ะ เต็ม เต็มแล้ว นี่ ซิม ซิมไปเรื่อยๆ จ้ะ หวานคักหวานแน่ เบิ่งงามคักจ้ะ ว่าสิกลับบ้านก็เห็นมันงาม เก็บก่อนจักสองลูก สามลูก มันแดดดีช่วงนี้ มันก็เลยสุกคัก สุกแบบ แล้วมันบ่ สุกคักสุกแน่ แค่นี้เนาะจ้า เจอกันคลิปหน้า โอ้ย